มีอะไรเขาจะต้องมี
มี move มี move
dance มา
ใช่ ใช่ครับ ก็จำทำนองจำเมโลดี้ไว้ ฮะ เจ้าสาวที่กลัวฝนพี่ถังเนี่ยพี่ถังนี่ก็ week นี้พี่อยากให้ถังเล่นกีตาร์ ด้วย
อืม
ได้ไหม
ได้ครับ
กีตาร์หรือพิณดี
พิน
กีตาร์ละกันกีตาร์ละกัน
เอากีตาร์ พิณไม่เข้า
<laughs> นะ
ครับ
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอพี่ต้องกับครูหนุ่มเขาเช็คคีย์มา แล้วก็ พอเช็คคีย์เสร็จก็จะเอาไปทำติดแล้วเดี๋ยวถังก็ลองแกะมา ถ้าสงสัยอะไรก็ถามพี่ต้องว่าเป็นคีย์นี้คีย์นี้ แต่ต้องเล่นให้ตรงนะ เดี๋ยวเล่นผิด <laughs> ไม่หรอกถังเล่นเก่งอยู่แล้ว
โอ้ย เอาแต่
ก็ดนตรีก็จะเป็นป๊อปป๊อปเลยป๊อปป๊อปพี่ว่าก็
เป็นกีตาร์โปร่ง
กีตาร์โปร่งก็เป็นป๊อปอะฮะเป็นป๊อปร็อก
อืม
อ่าฮะ
อืมอืม
ตอนแรกจะเป็นอะคูสติก ได้อย่าเลยเอาเต็มวงไหนวงมาเล่นเต็มที่แล้ว อ่าฮะ นะอันนี้ก็จะให้ถังกีตาร์ลองซ้อมดู